เบิ่งตัวบักใหญ่เลยเบิ่ง
อืม
สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตั้มกับบิ๊กค่ะมาคือเก่าค่ะจะพาสู่ผู้สู่คนมากิน ก้อยกุ้งแม่น้ำจ้าพี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งตัวบักใหญ่เลยเบิ่ง คุณสามีเพิ่นจัดให้ค่ะมื้อนี้กุ้งไปตักเอาแบบดินๆเลยค่ะมื้อนี้ กรุบๆค่ะ ผักเครื่องเคียงมาหลากหลายค่ะมีเบิดซุแนวค่ะพี่น้องจ๋าก่อนจะไปกินค่ะตั้มฝากกดไลค์เพจตั้มมี่หิวข้าวให้ตั้มนะจ๊ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะมักก็กดไลค์กดถูกใจ ไผเข้ามาเบิ่งใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่างๆของตั้มนะจ๊ะมาค่ะมากินนำกันเลย
อืม
ขออนุญาตฆ่าเชื้อนะคะจ้าเอา
อืม
<laughs> ขออนุญาตฆ่าเชื้อนะคะจ้ามาสั่น
อากาศร้อน
สิอ้วนย้อนน้ำเก๊กฮวยแล้วเนาะ
อืมไข่กุ้ง
เบิ่งค่ะกุ้ง
อืม อืม
แบบ
อืม อืม
ย่อง
อร่อย
นี่ใบบักตูมนำค่ะเป็นบะปะปาน
อร่อยกุ้งเต้นอีกด้วย
กุ้งเต้นมัน
อืม
กัดไปมันถือกลางถือหยังมันนะพี่น้อง ขอค่ะ
หอมใบบักตูมครับ จำน้ำ อืม อืม
ได้ผัก หยอดมะระมานำไหมพี่น้องแม่นบอกผักใส่เนาะ
อืม
อัน ใส่ไม่ได้ก้อนเอา แม่นเอามาใส่ แกงเห็ดดินเนาะพี่น้องเนาะ เจ้านายกระหนาเห็ดดินละ
อืม ผมอำลำ
แบบมันเสร็จแล้วเหรอ
มาจุ่ม
มาใส่กัน
อืม เปรี้ยวๆ อืม
เข้ากันหมดทุกอย่าง
อืม
ก็เห็น หมกถั่วไหมใช่
อืม
ถั่วในตู้เย็นไหมใช่ ลงบ่
หวาน
พอแห้งหวาน บอกถั่วแม่ซื้อบ่หรือไหนคือเต็มตู้เย็นเนาะ แพ้มาขายให้ หอมกับขัวไหมพี่น้อง
อร่อย เอาไปก้อยดูนะครับโคตรอร่อยเลย
เป็นหนังมาแห้ง แบบว่า กุ้งตัวนี้แบบเนื้อมันหลายเนาะ
แซ่บกว่ากุ้งเต้น
เฮ้ย ยังดูหยอกกัน <laughs> บางมื้อ บางมื้อก็หยอกกัน บางมื้อก็ ตีกัน
ได้เมนูกินบ่อยแล้ว อร่อยมาก แซ่บครับ สุดยอด
ขนาดแล้วว่ามากินกุ้งดิบเด้อพี่น้อง ระหว่างอันแซ่บ
แต่ให้กินแบบกุ้งแช่ไม่กินหรอก
กุ้งแช่น้ำปลากิน
ราดน้ำปลาร้ากินดู
เพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อเพิ่นนะแต่ก่อนนี่เปิดร้านซีฟู้ดนะพี่น้อง <laughs> มันกินดูนะ
กรุบ
หวานหวาน
หวาน มะเขือ
กุ้งกิโล
อร่อย
ฮะ
อร่อย สุดยอด กุ้งกิโลหนึ่ง
โลกว่าเนี่ย ไปตักมา
กุ้งเป็นๆ เลยเนี่ย
แกะ เนี่ยมันกรึบแฮง แกะไหม มันก็หอม
แซ่บ
มึงอะ อัน มือมีแต่บาด แกะกุ้งเนี่ยพี่น้อง มันเงี่ยงมันถืก เออ หนวดมันถืกเนาะ มันดิ้นนะ ว่าอย่างก็แซ่บไปเถอะ ขอทานเด้
ยอดมะระ ว่าอันนี้ขมแล้วเนี่ย อันนี้ขมกว่าเด้อ
ใบขมกว่า แม่มะระน่ะ
อิ่มอยู่ท้อง คือแถว
ดัดฟันเนาะ อิ่มยัง
อิ่มแล้วครับ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
ไม่น่ารักเหรอครับ
มันไม่น่ารักเหรอคะ <laughs> มันยาวค่ะพี่น้อง มันเดี๋ยวมีเวลาไปตัดเลย ค่ะ มื้อนี้เมนูก้อยกุ้ง ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ตั้มกับบิ๊กแหน่เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า